อ้าวแล้วพี่มาทำพี่ไม่พกบัตรมาได้ไงครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้เขาส่งมาให้ไหมดูในระบบไหม
อ่ะพี่ส่งมาให้ผม
น้องจะเอาอะไรอ่ะเออ
ผมไม่ได้เอาอะไรผมอยากรู้เฉย
โก้ไหน ขอของโก้ได้ไหมเราไม่ได้พกบัตรเออ
ไม่ใช่เราแค่ชี้แจงเรื่องสิทธิมนุษย์
ไม่แล้วก็พี่ก็
สิทธิส่วนบุคคล
แจ้งแล้วมีแค่อันนี้อ่ะเออ
ไหนไหนผมขอดูหน่อยพี่เนี่ยมันของที่ไหนยังไงผมอยากรู้
เออ
สิทธิส่วนบุคคลถ้าน้องอยากรู้ก็อยากรู้
ผมอยากรู้
นี่
พี่สิทธิ
ได้
ค่ะ
ส่วนบุคคลน่ะผมอยากรู้
ของพรบกรมการขนส่งทางบกอ่าเนี่ย
เออผมจะได้รู้ว่ามาจากที่ไหน
อ่าขนส่งทาง
ผมจะได้ไปปรับถูกไงนี่ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องไปปรับที่ไหนเนี่ยพี่ช่วยชี้แจงผมหน่อยดิ
อ่าเดี๋ยวให้เลยค่ะเดี๋ยวให้
สำนักงาน
อ่า
ข้อมูลเลยอัง
ขนส่งจังหวัดอ่าสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศอะค่ะ
อืม
ปรับได้เลย
แทนมีกระดาษเปล่าๆไหมจดที่อยู่สำนักงานเราให้เขาพร้อมเบอร์โทรให้เขาไปติดต่อที่กลุ่มวิชาการแล้วชำระได้เลย จดทะเบียนรถไปคน
นี่นี่จดในใบก็ได้เอาในใบมา
คนที่ขอ คนที่ขอข้อมูลคือใครจะไปถ่ายวันนี้
เอาเอาในใบนู้นมาเดี๋ยวจดให้ค่ะเดี๋ยวจดเอกสารให้จดในใบไว้เลย
อืม เกมใบใบใบเสร็จไปนี่ก่อน
เดี๋ยวจดเอกสารให้ เออว่าแบบเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยที่สำนักงานไหน
อ่าจดจดจดพี่จดให้ผมหน่อยเพราะว่าผม ผมก็อยากรู้เพราะว่าจะได้รู้ได้ทราบไง
ไม่ที่พี่ชี้แจงเนี่ยพี่ชี้แจงว่า
ไม่พี่ไม่มีบัตรและพี่แต่งตัวไม่ถูกต้องด้วยแล้วพี่ก็บอกว่าห้ามผมถ่ายเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องคุยกับผมผมคุยกับพี่คนนี้อ่ะผมพี่
น้อง พี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้จับน้องค่ะพี่แค่ถามว่าการทำงานเนี่ยน้องต้องการอะไร
พี่ถ้าพี่จับอะเรื่องใหญ่กว่านี้อีกผมบอกให้แต่ว่าประเด็นคือผมเนี่ยจะไปจ่าย
อ่ะเอาเรื่องเรื่องใหญ่
พี่ไม่มีอำนาจคุยกับผมแล้วพี่เป็นใครเนี่ยเพราะว่าไม่เห็นมีบัตรเลยเนี่ยถ้าพี่อย่างเงี้ยเขาแต่งตัวถูกต้องเนี่ย
อ้าว แล้วทำไมน้อง ทำไมน้องถึงมีอำนาจมาคุยกับพี่ล่ะคะ
ผมผมไม่คุยไงพี่จะคุยพี่ก็คุยคนเดียว
อืม ยังไงนะ
ห้าสองศูนย์ของเราเลยห้าสองศูนย์แปดเก้าสองเนาะ นี่ค่ะ
อันนี้คือที่ผมไปที่ไหนครับอ่า
จริงๆไปชำระที่จังหวัดไหนก็ได้ขนส่งจังหวัดได้ทุกจังหวัดแต่อันนี้คือถ้าน้องจะไปแบบว่าติดต่อที่กาญจนบุรีก็ได้
อันนี้พี่ไม่ได้โมโหผมใช่ไหมเนี่ยไม่ได้โกรธผมนะ
ไม่พี่คือน้องพูดไม่ค่อยดีอะค่ะเนาะกับเจ้าหน้าที่พี่ก็พูดกับน้องดีๆเออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ที่ผมพูด ผมพูดไม่ดีกับพี่ยังไงผมพูดกับพี่ดีแต่ผมพูดกับพี่คนนั้นนะไม่ดีเพราะว่าอ้าวไหนพี่บอกไม่ถ่ายผมไง
น้องคะ
ไหนพี่บอกไม่ถ่ายไง
อ้าว
อ้าวห้ามถ่ายผมไงสิทธิส่วนบุคคลใช่ไหม
ไม่ได้ห้ามถ่ายค่ะพี่ถ่ายโดยรวมค่ะ
เอาเอาไหมเห็นหน้าเลยมา
อ้าวก็น้องบอกว่าน้องพูดไม่ดีกับพี่เมื่อกี้พี่ได้ยินชัดๆเลย
เอาป่ะ อ้าวอ้าวอย่านะอย่านะ
น้องพูดกับไม่ดีกับพี่อะน้องพูดอย่างเงี้ย
นี่นะครับไม่ใส่ชุดด้วยนะครับใส่ชุดผิดด้วยดูดูนี่แต่งตัวอย่างนี้
แล้วพี่ไปจับน้องเหรอคะ
อ่ะไม่เป็นไรถ้าพี่ไม่จับพี่อย่าถ่ายผมนะ
พอน้องพูดว่าน้องพูดกับพี่ไม่ดีพี่เลยสงสัยว่าน้องพูดกับพี่ไม่ดีพูดว่าอะไร
อ่ะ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  อ่ะถ้าแต่งตัวอย่างนี้ผมโอเคนี่
พี่ไม่ได้จับน้องอยู่แล้วค่ะพี่ไม่มีความผิด
นะ
โอ๊ข้างละมุก
อะไรแต่พี่ไม่เข้าใจว่าน้องบอกว่าพูดไม่ดีกับพี่คือพูดอะไรไม่ดี น้องน้องพูดเองว่าพูดไม่ดี ไม่หรอกก็เขาบอกว่าเขาพูดไม่ดีไงเราก็เลยถ่ายไว้ว่าเขาพูดไม่ดีกับเราเป็นหลักฐานว่าเขาใช้คำพูดว่าเขาพูดไม่ดีกับเรา
เดี๋ยวถ่ายกันอยู่ตรงนี้แหละ อ่านะครับนี่อ้างว่าเป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขนส่งทางบกนะครับ อ่ามาเลยครับพี่อ่าตรวจสอบหน่อยนะครับ ปั๊มพีทีนะครับ จับผมไม่ว่าแต่ต้องถูกต้องนะครับ อ่าไม่มีป้ายด้วย นะครับนี่ด่านอะไร ป้ายไม่มีนะครับ อ่าไม่มีป้ายนะครับ ไม่มีป้ายนะครับ แสดงบัตรไม่มีการแสดงบัตรไม่มีที่ตั้งกลวยอะไรไม่มีความชัดเจนนะครับ
เออเก็บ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 แล้วค่ะ
แล้วอ้างว่า เอาเก็บทำไมพี่
เก็บเก็บเก็บ
รีบไปไหนอะ
พอแล้ว
ฮะ อ่ะ นะครับ